ปัญหาเป็นไงบ้างครับปัญหา
โอ้ยอืดมากเลยค่ะพี่
อืดมากนะ
อันนี้พี่จะติดให้หนูเลยใช่
Okay.
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นเป็นไงครับโอเคไหม
ไหมคะ มาดีกว่าเดิมเยอะมากเลยอ่ะสุดยอดค่ะพี่ชอบชอบชอบแต่เรามาเลย
สุดยอดไหม แต่แล้วมาเลย
ไวกว่าเดิมเยอะมากเลยอ่ะดูดิแต่แป๊บเดียวดูดิ
โอเค
แต่นิดเดียวเองอ่ะ
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ โอเคขออนุญาตรับสายหน่อยนะครับผมฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผม
ฮัลโหลค่ะพี่
หนุ่ม F1 ครับผม
พอดีหนูสนใจคันเร่งไฟฟ้าค่ะพี่
ใส่รถรุ่นไหนครับ
ปาเจโร่ค่ะ
ปาเจโร่ปี
ปี16ค่ะพี่
โอเคติดตั้งได้เลยครับ
หนูขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีหนูดูหลายที่อะค่ะพอดีหนูอยากรู้ว่าหลักการทำงานนะคะมันเป็นอะไรยังไงอะ
หลักการทำงานของเจ้าตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับเพิ่มอัตราเร่งให้มันดีขึ้นตอบสนองได้ดีขึ้นในการเร่งแซงเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมันมีทั้งหมด8โหมดสามารถเลือกปรับตามการใช้งานได้เลยครับผม
ถ้าหนูอยากได้อะที่ทางไหนอะคะ
ตอนนี้มี2วิธีครับถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งซื้อกับแอดมินได้เลยไปติดตั้งเองมีคู่มือมีวิดีโอให้ครบเลยครับกับ
อ๋อ
อย่างที่2 มาติดตั้งหน้าร้านอยู่ถนนสายใหม่ครับ
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวหนูทำธุระเสร็จหนูเข้าไปนะ
โอ ได้ครับผมได้ครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
เดี๋ยวรอดูดีกว่าเดี๋ยวรอดูน้องมาว่าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูกันโอเคครับผม คันนี้ใช่ไหมที่เราคุยกัน
ใช่ค่ะ
ปัญหาเป็นไงบ้างครับปัญหา
โอ้ยอืดมากเลยค่ะพี่
อืดมากนะ
อันนี้พี่จะติดให้หนูเลยใช่
Okay.
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นไม่ได้ดัดแปลงแก้ไขนะครับไม่มีปัญหากับระบบไฟไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์รับประกัน1
ไหมคะ
ปีครับเสียเปลี่ยนตัวใหม่ให้
มันดีจริงๆใช่ไหมพี่
เดี๋ยวติดตั้งเสร็จไปทดลองขับกัน
ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยได้เลยเอาให้ทดลองให้พอใจเลยว่าดีหรือไม่ดีก่อนใส่เป็นยังไงหลังใส่เป็นยัง้ไงคือพยายามเรียกความเชื่อมั่นครับให้ลูกค้ามั่นใจว่าของมันดีจริงครับของมันดีจริงแต่ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมให้น้องติดตั้งให้แล้วเดี๋ยวไปใช้งานกันว่าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยว ได อืม
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราตัดไปขับเลยแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าลูกค้าพึงพอใจกับสินค้าเราขนาดไหนโอเคครับผม หลังจากที่ช่างได้ทำการติดตั้งกันแล้วคราวนี้เข้าสู่โหมดทดลองขับโหมดนี้นะครับคือโหมด Super AI ของเรานะครับผมที่จะให้ลูกค้าทดลองคือโหมดแรกเลยโหมดนี้คือเหยียบน้อยมาน้อยเหยียบเยอะมาเยอะมันจะปรับให้เราเองเลยโหมดแรกที่เราจะไปทดลองกันโอเคครับเชิญเลยไป ยังไงครับโอเคไหม
มาดีกว่าเดิมเยอะมากเลยอ่ะสุดยอดค่ะพี่ชอบชอบชอบ
สุดยอดไหม ชอบเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทดลองอีกหนึ่งโหมดนะครับประมาณกลางๆก่อนเบอร์15ไปทดลองขับกันดูโอเคไป เป็นไงบ้างครับ
แต่เรามาเลย
แต่แล้วมาเลยเป็นไงครับ
ไวกว่าเดิมเยอะมากเลยอ่ะไวกว่าโหมดเมื่อกี้อีกอ่ะ
ไวกว่าโหมด AI เมื่อกี้นี่อีก
ใช่ ดูดิแต่แป๊บเดียวดูดิ
โอเค
แต่นิดเดียวเองอ่ะ
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะโอเคถูกใจนะครับถูกใจนะ
ถูกใจถูกใจมากหนูเอาเลยค่ะเดี๋ยวขอ
โอเคทดสอบทดลองประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปที่หน้าร้านกันว่าความพึงพอใจของลูกค้าจากที่ได้ทดสอบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างโอเคครับผม เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ไปทดสอบมาเมื่อกี้นี้
โอ้ย สุดยอดมากสุดยอดมากเลยค่ะโอ้ยยิ่งกว่าถูกใจอีกค่ะพี่
ถูกใจไหม การันตีให้เลยว่าใส่แล้วไม่เห็นผลยินดีคืนเงินไม่ต้องซื้อไป
เอาเลยค่ะ
เอาแน่นอนเลยนะ
เอาแน่นอนค่ะอันนี้
โอเค
1,590 ใช่ไหมที่หนูดูมา
1,590 บาทใช่ครับใช่ใช่เดี๋ยวเราไปชำระเงินด้านในกันโอเคครับผมไป
โอ้ย ค่ะได้ค่ะ